ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม เสิร์ฟความสนุกครบทุกรสชาติ ถ่ายทอดสดไปยังแฟนกีฬาการต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยนักสู้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ต่างงัดฟอร์มเก่งออกมาโชว์สุดฝีมือ เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ สนามมวยลุมพินีรามอินทรา คู่เอกของรายการ ป้อมเพชร พีเคแสนชัย นักสู้หน้าเด็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์ สานต่อฟอร์มแรง ปะทะแกร่งเกกอทอม จอมบูขาลุยวัย ยี่สิบห้า ปีจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ยกแรกทั้งคู่ปักหลักสู้กันอย่างมันหยด ต่างคนต่างโดนทั้งวงนอกวงใน ก่อนที่ป้อมเพชรจะเปิดโหมดดุ เดินสาดอาวุธชุดใหญ่ และได้จังหวะซัดหมัดขวาตรง ส่งเกกอล่วงลงกับพื้นครบสามครั้ง เอาชนะ ที เค โอ อย่างสวยงาม ในยกที่สอง คว้าชัยชนะเหนือคู่ชกต่างชาติครั้งแรกในรายการนี้ พร้อมกับรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท กลับบ้านเป็นครั้งที่ห้า ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มวยอาวุธแน่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสตูล กลับมาเรียกฟอร์มเก่ง รับน้อง ซามันดา คาสนอฟ กำปั้นไฟแรงวัย สิบเก้า ปีจากอุซเบกิสถาน ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ภาพรวมสองยกแรก ซามันดา เดินหน้าแลกอาวุธไม่เกรงกลัวลูกเก๋าของชาติพยัคฆ์ กระทั่งต้นยกที่สาม ชาติพยัคฆ์ฉวยจังหวะปล่อยหมัดซ้ายเต็มใบหน้า ส่งซามันดาร่วงก้นจำเบ้า เรียกตุนนับได้ก่อน ยกสุดท้าย ซามันดาบุกหนักหวังจะเอาคืน แต่ชาติพยัคฆ์ยังอาศัยความเก๋าและแกร่งรับมือได้ดี ครบสามยกกรรมการชูมือให้ชาติพยัคฆ์เอาชนะคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยไฟที่แปด กู้คืนความมั่นใจได้สำเร็จ ตลอดการแข่งขันสุดมันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีจอมบูสามราย ได้แก่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล วาเลรี่ สตูลกรารี และป้อมเพชร พีเคแสนชัย ปิดเกมได้อย่างน่าประทับใจ จนบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธง ประกาศสั่งมอบโบนัสพิเศษทันที คนละ สามแสนห้าหมื่น บาท แบบไม่รวมค่าตัว รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม คู่เอก ป้อมเพชร พีเคแสนชัย ชนะ ที เค โอ เกกรอทอม มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่รอง วาเรรี่ สตุนกรารี ชนะน็อกสานิตเอกเมืองนนท์ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ชนะคะแนนเอกฉันท์มาจิสคาริมี มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ สันเพชรสอสระชีพ ชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรเมืองศรีทีเด็ด เก้าเก้า มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ สิริโชคสอสมหมาย ชนะคะแนนเอกฉันท์ก้ารบ หนุ่ยกาแฟโบราณ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ พยัคฆ์ศักดิ์สตูล ชนะน็อก เด็ดสอมีโชค มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ชนะคะแนนเอกฉันท์ซามันดา คาสนอฟ มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เพชรเขากระโดง ลูกเจ้าแม่ไซทอง ชนะน็อก อายุฟเอลคาดาวิ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ อานัวซิเนรอส ชนะคะแนนเอกฉันท์วาริสซักคาจี มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ โทมะคุโรดะ ชนะคะแนนเอกฉันท์คิริวซิชิก คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มาติเยอร์เกโกร ชนะ ที เค โอ เออรินบาชาซอนมอน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ และวิสอันโด ชนะ ที เค โอ เรียวฮิรายามะ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์